สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถบ้านมือเดียวป้ายแดงให้ชมนะคะ คันนี้ทางด้านผู้ขายได้แจ้งไว้ว่าเป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่รถเต๊นนะคะ และขายเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สีสันสวยเต็มลำนะคะ ภายในสะอาดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีไม่ต้องรอนะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดัง น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนนิ่งๆค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด น้ำมันล้วนนะคะ เบนซินค่ะทุกท่าน แอร์เย็น จัดทรงมาหล่อๆพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด มีชุดแต่งรอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์ด้วยค่ะ รถขับดีขับขี่ทางไกลได้สบายค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda Civic เอฟ ดี นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรถได้แถวสมุทรปราการค่ะ เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ โทรไปคุยโดยตรงนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดหมายไปดูไปทดลองขับ ติดต่อนัดหมายด้วยโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ